เปิดขวดโซดาครับ แช่กุ้งครับผม เรียบร้อยดี เทห่านลงไปเลยครับ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผมมาครับพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องมาตำมะม่วงใส่กุ้งสดพี่น้องเอ้ย มาครับมาแซ่บๆเหมือนกันกับพ่อน้องออมรสมื้อนี้ พวกกะสะอาดนี่ครับพี่น้อง วัตถุดิบเนาะ เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเนาะอาจจะแกล้งเหลี่ยมตาเล็กน้อยนะครับผม ปลาร้ากับปลาร้าอ่อนซ้อนเราครับผม ไปพี่น้องแซ่บๆกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือใส่พริกป่นลงไปครับผม ใส่ไปเลยครับ ตำมะม่วงนี่ ต้องใส่พริกป่นนะครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักดอกพี่น้อง ใส่พริกป่นก็ได้ใส่ พริกสดก็ได้ครับผม ข้าวคั่วครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำปลาครับผม ไม่ใส่หลายเด้อพี่น้องมันเค็ม น้ำตาลทรายครับ พอประมาณครับผม แป้งนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับผมมันมาใส่บ่แซ่บครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้อีก หอมแดงครับใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาร้า อ่อนซอน ใส่ยำใดแซ่บยำนั้นพี่น้องตัวนี้ ขาดไม่ได้ครับผม สองกระพีไปโดด นัวถึงใจ มองไปครับ แซ่บๆรสพี่น้อง ตามด้วยกุ้งครับผมใส่ลงไปเลยครับ โอ้ยลืมสากพี่น้องไม่เอาสากกันเด้อ มาแล้วครับ ตำเกาะแต่ไว้ตำไว้ม่วงลืมสากพี่น้องเอ้ย มาแซ่บกันครับพี่น้องครับ น้ำลายแตกพี่น้อง ยั่ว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  แซ่บๆเหมือนกันครับบาดนี้ พี่น้องโอ้ยพอน้องออม น้ำลายแตกแล้วครับ กินมันก่อนพี่น้อง ใส่มือเลยเนาะ จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับผม ไปแซ่บๆกันครับ มาครับพี่น้องมาแซ่บๆรสหมดเนี่ย สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม สวัสดีเช่นนึงครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับผม นี่ ตำม่วงใส่กุ้งสดพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องตี เบิ่ง กุ้งตัวใหญ่ครับผม น้ำปลาร้านัวๆครับผม มาพี่น้องมา แซ่บกันครับผม บ่ต้องพิธีรีตองพี่น้องมาบาด แซ่บๆโบ้น้ำปลาร้านัวๆเข้า คือเก่าฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากยังไงเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เก่าแล้วครับผม น้ำลายแตกแล้วพี่น้องคำแรกครับคำใหญ่พี่น้อง ตำม่วง ใส่กุ้งสด เข้าใจนะพี่น้อง ย่านถวายท้อง จังที่แซ่บ ใส่แหน่พร้อมใส่หอมเปรย์พร้อมพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมครับผม คำใหญ่ครับ น้ำปลาร้านัวมาก บรรยากาศหลังบ่อครับ ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมบ่อแล้ว เสียงปล่อยน้ำออกดังแก๊ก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  แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ยทำยังไง เบิ่งข่าวพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมเขาพี่น้องโอ้ยแต่สงสารเพิ่น เห็นใจเพิ่นเนาะ เฮ็ดยากแล้วเนาะตกใจกันอยู่เบิ่งกัน มามาพี่น้องมาแซ่บๆครับ สู้หม่องสู้บอลนะครับผมเอิ้นมาทั่วหรอกพี่น้องเลย เขตนอกประเทศไทย เนื้อกุ้งหวานครับพี่น้อง กุ้งพี่น้องกุ้ง แซ่บ เสียงนกเขาขันพี่น้องเลยขันม้วนจริงเหรอ บรรยากาศน้ำเต้า ขันต่อกันนะครับเนาะ ฮ้อนจังเหรอ กุ้งครับ เบิ่งตอนสดเอาไป อื้อหือ มันเผ็ดจนแซ่บพี่น้องคำใหญ่ เมนูนี้ก็ถือว่าผ่านครับผม ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับ มากกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับผม EP นี้ พ่อน้องออม ลองชิมดูแล้วครับผม จังซี่เลยครับแซ่บ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับผม EP หน้ามาเบิ่งกันว่าพ่อน้องออมสิพาพี่น้อง เฮ็ดหยังกิน EP นี้พ่อน้องออมขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ